ว่าราศี
กัน
กันค่ะ เป็นพี่โอ๊ตทำไม
ก็ เอาจริงๆคือเชียร์ราศีกันค่ะ
เพราะว่าเป็นราศีพี่
ทำไมอ่ะ
เป็นราศีพี่เต๋อ
เต๋อ
ด้วย <laughs> คือคิดว่าคนเกิดราศีกันน่าจะแบบดวงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุสมพรปาก
ดูจากคนรอบข้างเรา คนข้างๆเรา
เพราะตอนนี้พี่ตงพี่เต๋อนะโอ้โหนะเขียนเขิน
จริงๆพี่ก็ไม่ได้นึกถึงนะคะนึกถึงราศีกัน
เหรอ จ้าเชื่อกันจ้า
พี่บ๊วยค่ะ
มาถึงพี่บวย
พี่บ๊วยตอบว่าราศี ธนูค่ะ ไก่ทอดเดชาค่ะ
คือที่เขียนเนี่ยมาเล่นเกมหรืออยากจะโปรโมทไก่ทอดเดชา
อย่าโปรโมทค่ะ
มาเล่นเกม
มัน
มาเล่นเกมใช่มันเป็นเกมครับ
เป็นเกมใช่ไหม มันเป็นเกม
วันนี้ผมมาเป็นเท่าแก่ก็ต้องพูดถึงร้านเราของเราครับ
เออจ้า
มีคนตอบอาตุยเยอะอยู่เหมือนกันอาตุยตอบว่าราศี
ใช่ค่ะ
ราศี
มี
ยังไง
ตอบเพราะว่าตัวเองรวยหรือเพราะขายของ
เปล่าค่ะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งคือเวลาเราทำงานแบบสมมุติว่าเรามาเป็นพิธีกรใหม่ๆใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบว่าเธอทำได้ดีแล้วคือให้กำลังใจตัวเอง
จ้ะ ให้กำลังใจตัวเอง
วันนี้เราแบบมาทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะแม้ว่าเราจะตั้งใจเอาของดีมาให้ลูกค้าหรือพยายามแค่ไหนแล้ว วันเนี้ยเวลามีเรื่องดวงอะไรใครจะพูดยังไงก็ตามเราก็ต้องบอกว่าเราจะรวยเราจะรวย
ทุกคนรวยแน่นอนเอามาอาจารย์ลิงแต่มีคนเดียวที่จะตอบถูกอาจารย์ลิงฝันเฮง
อ้าว ครับ ราศีที่ในช่วงนี้จะรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี ธนูครับ
ราศีที่ในช่วงนี้จะรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ได้แก่ชาวราศีธนูและราศีตุลครับ แต่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือชาวราศีธนู ด้วยเหตุว่า ตั้งแต่ประมาณเมื่อ ปีที่แล้ว จนถึงปี 2557 ดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะร่ำรวยและโชคดี โดยเฉพาะเมื่อผ่านวันที่เสาร์ร่วมองศากับราหูในวันที่ 6 และ 7 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย เป็นภาวะการของการเริ่มต้นในโอกาสถ้าชาวราศีธนูมีบุญเก่า ที่มีดวงชะตาในพื้นดวงชะตาเดิมว่าจะรวยความรวยจะปรากฏและเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเหตุว่ากระดุมพระโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะและเป็นมหาอุด ในรอบ 30 ปี 2. ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งชะตาของชาวราศีธนู 3. ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของการเงินการคลังในขณะนี้โคจรทับเรือนชะตาราศีเกิดในปัจจุบันเป็นมหาจักร แปลว่ายิ่งขยันยิ่งรวย จะมีโอกาสที่หมุนเงินสัมผัสหรือสัมพันธ์ หรือมีเกณฑ์การกู้เงินเพื่อลงทุนแล้วได้รับการอนุมัตินี่แหละครับคือองค์ประกอบที่เกื้อกูลเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูมุ่งที่จะทำให้เกิดความร่ำรวยอันเกิดจากฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสาอย่างงอมืองอเท้ารู้ว่าจะรวยต้องขยันต้องตั้งใจเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีธนูจะรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ฟันธงครับ
คุณบวย ผมบอกแล้วเดชา โกงเพื่อน
ไม่ใช่
คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดก็คือเราแค่ล้อกันเล่น
การแสดงการแสดง
ล้อกันเล่นนะคะฟังแบบนี้แล้วเป็นไง
ครับ โอเคครับชีวิตมันโอเคเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องรู้ว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้าง
รู้สึก จ้ะ
แล้วพอเราเจอตัวเองว่าอ๋อเราต้องเจอแบบนี้นะเราต้องทำธุรกิจนะชีวิตมันก็ขับเคลื่อนไปเองครับพอเราคิดว่าบักธงทำธุรกิจคือผมไปจีบไก่ทอดเดชาที่หาดใหญ่เนี่ยผมกินตั้งแต่ผมเด็กๆตั้งแต่ผมไปเล่นรักบี้เขาทำมา30 กว่าปีแล้วก็เป็นสูตรหาดใหญ่อร่อยที่สุดในหาดใหญ่เลย
แต่พี่เขาก็มานะเขาก็น่ารักมาก
ที่วันนี้ ผมจีบอยู่ 5 ปีครับเทียวไลท์เทียวคืออยู่ 5ปี
ถ้าไปกับคนอื่นนะเศร้าเลยนะ
คือตอนแรกเขาไม่ให้ใช่ไหมคือ
ไม่มีเลยไม่ขายแฟรนไชส์ไม่คุยด้วยจนแบบวันนี้เขาเห็นแล้วว่าผมมีความตั้งใจจริงจนสุดท้ายผมชวนเวียไปด้วยแล้วก็ไปคุยเลยไปคุยเสร็จแล้วสุดท้ายก็เขาย้ายสำมะโนครัวเลยครับพี่น้องอ่ะ
แกไม่มา
แบบ มาผัวเมียขึ้นมาอยู่กรุงเทพเลย
มาอยู่นี่ เมื่อกี้บอกคืนทุนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือทำกำไรแล้วก็เลี้ยงตัวไป
ครับ ครับ เดี๋ยวจะมองสาขา2อยู่
ฟังอาจารย์ลักษณ์บอกดวงดีแบบนี้แล้ว ใจดีขึ้นมาไหม
โอ้มั่นใจมากนะครับ
ชื่นใจขึ้นมาหน่อย
พูดตามตรงว่าตอนนี้เสือติดปีกครับ
เมื่อกี้เราโปรโมทธุรกิจให้แล้วขอกระเถิบเข้าไปเรื่องส่วนตัวนิดนึงตอนนี้กับคุณตุ๊กสถานะเป็นยังไง
ได้ ได้เลยพี่ ฐานะตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับ
เป็นเพื่อน
ก็คือผมก็คุยเขาแบบ คือคุยได้ทุกเรื่องนะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้ คือมันไม่ได้กำหนดว่าสถานะจะเป็นอะไรคือตอนนี้เป็นพ่อและแม่ของลูกนั่นแหละ
ก็ช่วยกันดูลูกไป
ใช่ช่วยดูแลลูก
กับลูกอ่ะตอบถูกก็คือเจ้าตัวเขานั่นแหละตอบถูกเพียงคนเดียว
คนเดียว ขอบคุณครับพี่บวยครับ
ขอบคุณมากพี่บอยโชคดี
ขอบคุณครับ
ไก่ทอดเดชาตอโม่ในสามเก้าสุดยอดจริง
อยาก กินไก่ทอดเขามากเลยแต่เห็นบอกว่าคิวเยอะเรายังมีอีกหนึ่งข้อค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าพลาดไม่ได้เด็ดขาดโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจและคนที่อยากทำธุรกิจสักครู่เดียวค่ะ
คิว ครับ สักครู่ครับ